ก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นสุขภาพดี Gym League ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อัปเดตอีเวนต์มาใหม่นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีคนถามผมกันมาเยอะมากว่าอีเวนต์นี้เล่นยังไงมีอะไรบ้างรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละส่วนนะฮะมาเริ่มเลยดีกว่าส่วนแรกนะครับ ก็คืออีเวนต์นี้ชื่ออีเวนต์ Summer นะครับ ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเรียกกีฬาสีก็ได้หรือไม่ก็เทศกาลกีฬานะครับ ช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็จะเป็นให้เราเลือกนะครับว่าจะให้เลือกอ่าสีไหนแล้วแต่นะครับ ชอบแต่ตอนนี้ spoil มาหน่อยนึงก็คือสีฟ้านำโด่งมานะครับ ถ้าเกิดสีไหนได้ที่หนึ่งก็จะได้แพ็คโกนะครับ ที่สองก็ silver bronze pack แล้วก็ที่สามที่สี่ก็น่าจะได้อันเดียวกัน คือแพ็คทองแดงนะครับ ก็เรียงตามเลยว่าอันดับหนึ่งได้อันไหนนะครับ ประมาณว่าดีของดีประมาณนี้ได้ที่หนึ่งก็น่าจะได้ของดีนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับ อาจจะมีแซงกันขึ้นมาได้หลังจบอ่าหลังจบ Summer Series นี้นะครับ หลังจากที่เราเลือกสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้นะบอกก่อนว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรนะไอ้พวกแพ็คพวกนี้นะฮะโอเค หลังจากที่เราเลือกสีเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าไปเล่นอีเวนต์ได้เลยนะครับ ผมไป join lobby ได้เลยนะฮะมาฮะ ตอนนี้เราอยู่ในอีเวนต์ Summer Series เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมจะแบ่งเป็นอีกส่วนที่สองกับส่วนที่สามนะครับ ส่วนที่สองก็คือกิจกรรมนะครับ มีอะไรให้เราทำบ้าง จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือแข่งนะครับ แล้วก็ฝึกนะครับ แข่งเนี่ยจะมีอยู่สามอย่างก็คือแข่งต่อยมวยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู Boxing Area ก่อน อย่างแรกที่เราเข้ามาเห็นแบบจะๆเลยนะครับ ก็คือ area ต่อยมวยนะฮะ หรือว่าพื้นที่ที่เอาไว้ต่อยกัน ก็เหมือน map อ่า Untitled Boxing เลยก็คือใครชนะนะครับ ก็จะได้อ่าเหรียญไปนะครับ แล้วก็ได้แต้มนะครับ ประมาณสิบห้าแต้มมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะสิบห้าแต้มนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วส่วนอ่าอีกสองอย่างก็จะอยู่ในนี้ครับ Deadlift นะครับ อยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงห้องโถงนี้ เราต้องเข้าไปตอนที่มันอ่าต้องการผู้เล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าไม่ทันมันก็จะนับเวลาอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอ่ายกน้ำหนัก Deadlift นะครับ แล้วก็มี track ก็คือวิ่งนะครับ วิ่งแข่งนะครับ ประมาณนี้ ส่วนส่วนตรงนี้คือโรงฝึกนะครับ จะมีให้ฝึกก็ฝึกต่อยมวยนะครับ นี่ฝึกต่อยมวยก็กด S A W A S D หรือไม่ก็ใช้เมาส์คลิกก็ได้นะครับ ใช้เมาส์คลิกก็ค่อนข้างง่ายกว่านะครับ ส่วนในมือถือก็ใช้เป็น touch เอาแตะตรงตัวอักษรที่มันขึ้นเลย ทุกอย่างนะครับ จะไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งหรือว่าจะเป็นที่ยกน้ำหนัก แล้วก็กระสอบทรายก็เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ สามารถดู stat ได้ทางนี้นะครับ ทางซ้ายมือก็จะมี deadlift track แล้วก็ boxing นะครับ ดูคะแนนได้ว่าคะแนนเราเท่าไหร่แล้วก็ไปต่อยคนได้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้หมัดแรงๆก็ยัดไปเยอะๆ อยากให้วิ่งเร็วๆก็ยัดไปเยอะๆ อยากให้ยกน้ำหนักได้เยอะๆก็ฝึกไปเยอะๆนะครับ ตรงนี้นะ ประมาณนี้ส่วนฝึกจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะทางขวา ส่วนกิจกรรมก็อยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็สองอันนี้ประมาณนี้ ตรงนี้มีสองอันนะครับ มีวิ่งกับอ่ายกน้ำหนัก ส่วนนี้ก็จะเป็นต่อยมวยอย่างเดียว อ่ายกน้ำหนักผมแนะนำเยอะได้เยอะสุดนะครับ จะได้สามเหรียญทองเลยนะครับ แล้วก็มีสแตมได้เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าสแตมนะครับ ประมาณนั้นส่วนอาเหรียญทองผมแนะนำก่อนนะครับ เหรียญทองนี่ไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่ามันเอาไว้เพิ่มให้กับทีมสีนั้นสีนั้นๆนะฮะ ยิ่งเราได้เหรียญเยอะทีมเราก็จะได้เหรียญไปด้วยนะครับ เราอยู่สีไหนก็ไปเพิ่มให้สีนั้นแหละ ประมาณนี้ครับ ส่วนสแตมนะครับ อันนี้คือส่วนสำคัญนะฮะ สแตมนี่คือค่าเงินนะครับ บนซ้ายนี้สามารถดูได้ หรือไม่ก็กด tab ขึ้นมาดูได้ครับว่าใครมีสแตมเท่าไหร่ สามารถเอามาซื้อของนะครับ อันนี้สำคัญเลยประเด็นหลักส่วนที่สามนะฮะ ส่วนสุดส่วนสุดท้ายของอีเวนต์นะครับ ก็คือตาลุงคนนี้นะครับ ใส่แว่นยืนเบ่งกล้ามอยู่หล่อๆเลยนะฮะ จะมีเป็นอาหารนะครับ ผมอธิบายแต่ละอย่างเลยนะ Angel Wing นะครับ อันนี้ boost stam ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเพิ่มมาอีกเท่าหนึ่ง แต่ต้องใช้ เจ็ดสิบห้า สแตมนะ อันนี้เป็นอ่า Golden Tomahawk นะครับ เป็นสเต็ก Tomahawk นะครับ สามารถ boost deadlift ก็คือ boost อ่าตอนที่เราเบ่งอ่าไม่ใช่เบ่งกล้ามดิยกน้ำหนักได้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเบ่งกล้ามได้โหดมากๆนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ deadlift เหมือนกัน อันนี้เป็น track boost ก็คือไก่นะครับ อันนี้น่าเป็นน่าจะเป็นเวมั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจ gummy gummy น่าจะเป็นอันนั้นปะเยลลี่หรือเปล่า เยลลี่ gummy อะไรเงี้ย อันนี้ไก่ครับ เพิ่มความเร็วในการวิ่ง ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น boost เงินนะครับ boost cash ก็คือ boost ตอนที่เราไปเบ่งกล้ามโลกหลักนะ ไม่ใช่อีเวนต์ summer นี้นะ ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้นอกอีเวนต์นะ อันนี้ใช้ในอีเวนต์เหมือนกันครับ จะเป็น medal boost ก็คือเหรียญทองนะครับ ที่เราแข่งได้เราก็จะได้หนึ่งเท่า อย่างสมมุติเราต่อยมวยได้หนึ่งเหรียญ เราเรากินนี้เข้าไปอะต่อยมวยเราจะได้สองเหรียญนะครับ แล้วก็ boost stam ด้วย ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้สแตมเยอะขึ้นนะครับ แต่ราคาแพงนะ ตั้งตั้งพันห้าร้อยสแตมเลยนะครับ อันนี้เป็นโปรตีนแฮมครับ เป็นแฮม เป็นเนื้อแฮม สามารถ boost กล้าม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ boost เงิน ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เอาไว้ใช้ในโลกหลักนะครับ เวลาเราออกกำลังกายนะ ประมาณนั้น แล้วก็เบ่งกล้ามได้เงินในโลกหลักนะครับ ไม่เกี่ยวกับ Summer Series นะ มาฮะ อันนี้คือส่วนทีเด็ดเลยคือส่วนเกียร์นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ในการเสริมแกร่งของเราที่เขาหากันให้ควักนะครับ ก็คือครีบฉลามอันนี้นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย สแตมนะฮะ ก็เก็บประมาณห้า ห้าชั่วโมงน่าจะไหวนะครับ ก็คือไปเบ่งกล้ามได้ละ เจ็ดสิบห้า ครั้ง หรือไม่ก็ไปต่อยมวยแหละ บ่อยๆ สลับก็ได้ครับ ผมมีวิธีนะ ก็คือเราเอา ไอ ดี ลองอะครับ มาให้ต่อยชนะเรื่อยๆ แล้วเราก็ได้ทีละ สิบห้า สแตม สิบห้า สแตมก็ได้ หรือไม่ก็อยากได้เร็วๆก็ไปแข่งเบ่งกล้ามนะครับ อันนี้แลก สองพันห้าร้อย สแตมนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดขี้เกียจนะครับ เอานี้ก็ได้ goggle นะครับ อันนี้ training speed แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เจ็ดสิบห้า สแตมเอง ก็คือออกกำลังกายเร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนปลาดาวนะครับ ก็จะเป็น training speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือออกกำลังกายเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ปั๊ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหลอดแดง เพิ่มไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ chair อันนี้เก้าอี้นะครับ อันนี้ training speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกปั๊ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนี่ปั๊มแดง ปั๊มแดงจะเยอะหน่อย แต่ speed เท่ากันเท่ากับปลาดาวนะครับ ส่วนอันนี้ฮะ ที่ว่ากะหากันนะก็คือมัน training speed สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือใส่คีบอันเนี้ยนะครับ สามารถออกกำลังกายเพิ่มอีก สาม เท่าตัวเลย บวกก็คือคูณสามครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และอันนี้ฮะสำหรับคนที่ต้องการอ่า stamina นะครับ ใครที่แบบหลอดฟ้าหมดไวนะครับ ก็ใช้ life ring นะครับ หรือว่าห่วงยางเนี้ย สามารถเพิ่ม stamina ตั้ง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออกกำลังกายเร็วขึ้น ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ อันนี้ดีอยู่นะครับ แนะนำสำหรับโลกแรกๆนะครับ โลกหลังๆไม่ค่อยจำเป็นนะ stamina แล้วก็อันนี้อีกอันฮะ อันนี้ก็ดีครับ เป็นอ่าเกียร์เพิ่มกล้ามอันเดียวที่มีอยู่นะครับ ราคา สี่ร้อย สแตมนะครับ เพิ่มกล้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการออกกำลังกาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามนี้ผมแนะนำให้เป็นอันนี้ครับ หนึ่งอย่าง life ring แล้วก็ surfboard นะครับ แล้วก็ shark fin เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดขี้เกียจก็ไม่ต้องทำก็ได้แต่มันดีนะครับ ดีมากๆเลยอันนี้ แล้วก็ goggle ครับ หน้ากากดำน้ำก็ดีครับสำหรับมือใหม่ก็เอามาใช้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ของเกียร์พวกนี้ไม่สามารถตีบวกได้นะครับ ประมาณนั้นไม่สามารถเอาไปผสมให้มัน shiny ได้นะครับ โอเค ตามนี้เนาะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งครับ ก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรตรงนั้นครับ อ่ากล่องสุ่มเรียกว่ากล่องสุ่มดีกว่าเนาะกล่องสุ่มเกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์ประเภทที่ไม่มีขายใน ในร้านสแตมนะครับ แล้วก็ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีขายในร้านข้างนอกด้วยนะครับ โลกหลักแหละ ก็จะเป็นเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มีอะไรบ้างปลาดาวนี่ไม่นับนะครับ มันศูนย์เปอร์เซ็นต์มันใส่ไม่รู้มาใส่มาทำไม มีให้ซื้อตรงนู้นด้วย มีให้ซื้อตรงร้านสแตมด้วย ผมจะพาไปดูแครอทมั้งอันนี้แครอทมั้ง จะมีเกียร์เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นอ่าเบสบอลหรือเปล่าครับเอาเป็น torch ครับคบเพลิง อันนี้เพิ่มอ่าเพิ่มเหรียญ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างต่อไปก็เป็นเขามั้งเขาปีศาจ เขาปีศาจนะครับสองสีแดง ผมหาก่อน อ่า สีแดง สีแดงอยู่ไหนนะ สีแดง นี่นี่อันนี้ Red Horn เขาสีแดงนะครับ ก็คือ track boost ก็คือวิ่งเร็วขึ้น ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไอกิจกรรม summer แหละ วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ deadlift boost ก็คือยกน้ำหนักได้เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาไว้ออกกำลังกายเก็บสแตมป์นั่นเอง ไม่ได้เกี่ยวกับโลกข้างนอกนะครับ แล้วก็มีเขาทองคำหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ ผมดูก่อน เป็นระดับ legend นะฮะ Golden Horn ก็คือ Boxing Boost ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าเกิดใส่เขาเนี่ย แล้วไปต่อยมวยตรงนั้นนะฮะ จะทำให้ต่อยแรงขึ้น ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเอาไว้ต่อยคนโดยเฉพาะเก็บสแตมป์เหมือนกัน เป็นของส่วนใหญ่ของพวกนี้จะเอาไว้เก็บสแตมป์นะครับ แล้วก็เก็บเหรียญตานะครับ แล้วก็มาดูปีกนะครับ เป็นปีกซาสึเกะนะครับ เป็นปีกซาสึเกะ แต่เป็นโอลิมปิกนะ Olympic Wing ก็คือ boost อ่า boost boxing แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อยมวยแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยกน้ำหนักแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่โอกาสออกคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะอันนี้หายากนะครับ แล้วก็มีอันสุดท้ายนะครับ เป็น Iron Arm ก็คือแขนเหล็กนะครับ boost อ่า boost เหรียญทอง ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ boost สแตมร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นของที่เอาไว้ใช้ในอีเวนต์นี้ล้วนๆเลยนะครับ ในกล่องนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้เกียร์ดีๆ ก็มาเล่นอีเวนต์นี้ หรืออยากได้ของที่สะสมเอาไปโชว์ในอ่าตอนที่อีเวนต์หมดนะครับ อีเวนต์นี้ผมลืมบอกไปว่ามันหมดได้นะครับ แล้วก็ของพวกนี้ก็จะหายไป แต่ไม่ได้หายไปแบบ คือถ้าเกิดเราได้มาแล้วมันจะไม่หายครับ แต่ถ้าเกิดมันหมดอีเวนต์เราก็ไม่สามารถมาหาเพิ่มได้อีกแล้วก็คือหมดแล้วหมดเลย เป็นของที่ limited ครับ หมดอีเวนต์นี้ก็ไม่สามารถหาเกียร์พวกที่พวกนี้ได้อีกแล้วประมาณนั้นครับ อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ของดีนะครับ ครีบปลาฉลามอันนี้ แล้วก็ไอ้หน้ากาก goggle อ่ะ ดีมากนะครับผมโอเคฮะ ประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า ถ้าเกิดสีไหนชนะว่าได้ว่าได้ว่าได้ของอะไรบ้าง อันนี้ผมยังไม่รู้เดี๋ยวต้องรออีเวนต์มันจบนะครับ อีเวนต์ summer จบ โอเคนะครับผม ประมาณนี้เนาะ บ๊ายบายครับ